สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพรstory วันนี้ย่าพรจะทำไก่ต้มซีอิ๊วนะคะ เราก็ฝานขิงใส่ลงไปในน้ำหน่อย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ สองช้อนโต๊ะ แล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดหน่อย แล้วก็คน ไก่ที่ย่าพรจะต้มนี่เป็นน่องไก่นะคะ ต้มทั้งแบบนี้นะคะ เพราะว่าหนังมาจากร้านค้าหนังก็ก็เป็นอย่างนี้แล้วค่ะ แล้วเราก็จะหาฝาปิดนะคะ เอาฝาปิดค่ะ ต้มไปสิบนาทีแล้วนะคะ ก็เปิดมาแล้วก็กลับไก่หน่อยนะคะ กลับน่องไก่ ให้เขาสุกทั่วๆ แล้วก็ปิดฝาลงไปใหม่ค่ะ ก็เปิดฝานะคะ แล้วก็กลับไก่ใหม่แล้วก็ปิดฝาอย่างเดิมค่ะ ฝาขึ้นมานะคะ ก็ส้อมจิ้มแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใช้ได้แล้ว แล้วก็เอาไก่ต้มซีอิ๊วเราเนี่ย ลงมาแช่ในน้ำเย็นนะคะ เราก็เอาชามมานะคะ จะผสมค่ะ ผสมน้ำจิ้มนะคะ เราก็ใส่ น้ำส้มนะคะ น้ำส้มหมักนะคะ อันนี้เป็นน้ำส้มหมัก น้ำส้มสายชูหมัก ถ้าใครมีน้ำส้มสายชูธรรมดาก็ใส่น้ำส้มสายชูธรรมดานะคะ แล้วเราใส่ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำตาลทรายไปช้อนหนึ่งก่อนนะคะ ช้อนพูนๆก่อน เดี๋ยวเราผสมเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดรสชาติยังไม่ได้อย่างที่ เราต้องการเราก็ เติมใหม่นะคะ ใส่น้ำส้มไปกับ น้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเราก็จะคนให้ละลาย คนให้น้ำตาลกับน้ำส้มนะคะ ละลาย น้ำตาลทรายละลายเลย แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวไปค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ใส่พริกขี้หนูค่ะ กระเทียมค่ะ พริกขี้หนูสับนะคะ กับกระเทียมสับใส่ลงไป แล้วก็คนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะชิมนะคะ ว่ารสชาติได้หรือยัง เปรี้ยว แล้วก็มีเค็ม หวาน รสชาติใช้ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ขิงซอยลงไปค่ะ เอาขิงซอยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ชิมใหม่ อร่อยค่ะ แล้วเราก็เอาไก่มานะคะ เลาะกระดูกออก แล้วก็หั่นนะคะ แล้วก็ใส่จานค่ะ แล้วก็โรยผักชีหน่อยค่ะ ใส่แตงนะคะ แล้วก็วางถ้วยน้ำจิ้มนะคะ แล้วนี่ถ้วยที่จะไว้เติมค่ะ ตอนที่กินมีพริกกระเทียมแล้วก็ขิงค่ะ นี่ค่ะ ไก่ต้มซีอิ๊วของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ